In 300 meters, bear left.
อย่างนี้ระหว่างทางที่ผ่านมาผมเห็นมีทั้งอุโมงค์ทั้ง หุบเหวภูเขาเป็นสะพานผ่านมาเวลาบำรุงทางนี่
รถสับเปลี่ยนหนูยังเห็นแล้ว
ทำกันยังไงบ้าง
เจ๋งเลย
ครับก็จะมีอัตรากำลังของเรานะฮะอยู่ประจำ ปกติถ้าพูดถึงตรงทางในตัวทางขุนตาลเนี่ยถ้าเป็นระดับท็อปของประเทศที่เป็นบำรุงรักษายากที่สุด
อืม
นะครับมีโค้งถึง60กว่าโค้งนะฮะอุโมงค์
Bear left now.
ค่ะ
ที่ยาวที่สุด มีสะพานหอ3ตัวที่ลึกที่สุดและยังมีสะพานขาวอีกตัวนึงนะครับ
ค่ะ
การบำรุงรักษาเราก็จะมีแบ่งเป็นชั้นนะครับอย่างระดับคนงานก็จะมีการเดินตรวจคือหมายความว่าทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด แสดงว่าหมอนทุกท่อนจะได้ผ่านการตรวจสอบสกรีนโดยคนงานนะครับหลังจากนั้นระดับในตรวจทางก็จะมีการตรวจทางด้วยรถบำรุงทางนะครับ
โอ้
ค่ะ
เป็น สัปดาห์ละ1ครั้งตลอดหน้าที่แล้วในตรวจทางก็จะแบ่งเป็นการเดินด้วยเป็นช่วงๆเพราะคงจะมีภารกิจอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีขึ้นตรวจทางโดยขบวนรถ เพื่อเป็นเหมือนเสมือนจริงว่าการขึ้นขบวนรถจะมีตรวจสอบอาการไกวตัวของรถจักรเช่นเราเห็นว่าทางเรียบๆไปเวลารถจักรมีน้ำหนักผ่านมันอาจจะทรุดตัวนั่นเป็นการหาแผลทางแล้วก็สั่งการบำรุงรักษาให้ทันการนะครับ
ค่ะ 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 โอ้สงสัยทำไมถึงชื่อสะพานคอมโพสิตอะคะ
คอมโพสิตเป็นเทคโนโลยีเมื่อก่อนคือเป็นส่วนผสมระหว่างข้างล่างจะเป็น โครงสร้างของเหล็กผสมกับคอนกรีตนะครับเป็นการผสมกัน
ผสมผสาน
นะผสมกันซึ่งก็ควบคุมโดยวิศวกรไทยนะครับของไทยแต่
โอ้ ไทยด้วย
รู้สึกทางญี่ปุ่นเขาจะมาช่วยกันออกแบบสร้างเมื่อปี2510นะครับ
ค่ะ มาเห็นคราวเนี้ยเห็นความลำบากของการสร้างทางรถไฟเนี่ยอีกอยากจะทำงานรถไฟอีกนะ
แน่นอนครับพี่โอโอ้โห เห็นพี่ๆเขาทุ่มเทกันขนาดนี้ เพื่อคนไทยมา ยาวนานแล้วอ่ะ ผมก็อยากจะสานต่อเจตนารมณ์ของพี่ๆเขาต่อไป
นี่มันต้องอย่างนี้สิเนี่ยน้องคนรถไฟรุ่นใหม่ได้ข่าวว่าชอบปั่นจักรยานกันใช่ไหม
ก็
ครับ
ค่ะ
มาลำปางทั้งทีไปมาเดี๋ยวพี่จะพาไปปั่นที่สวยๆมา
โอ้โหไปเลยครับพี่
เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ครับ
นี่ไงถึงแล้วสะพาน
โอ้ เคยแต่นั่ง รถผ่าน ไม่เคยมาจริงสักที
สะพานทาชมพูแล้วทำไมถึงทาสีขาวจ้วยอย่างนี้อะคะพี่รังสรรค์
อ๋อเคยเห็นแล้วนี่
เนี่ยเรื่องนี้เคยเป็นประเด็นในโซเชียลมีเดียเมื่อปีที่แล้ว สะพานทาชมพูนะครับ มันที่จริงเขาชื่อว่าสะพานขาวทาชมพู
อ๋อ
นะฮะ ทาชมพูมันเป็นหมู่บ้าน เพราะว่าที่นี้มันจะเป็นแหล่งน้ำของแม่น้ำแม่ทานะฮะจะเอาชื่อลำน้ำมาเป็นชื่อนำของหมู่บ้าน แล้วคำว่าทาชมพูก็คือหมายความว่าตรงจุดนี้มันควรจะเป็น จุดที่ชมภูชมเขานะครับ ไม่ใช่สีชมพูครับ สะพานนี้ที่จริงเป็นสะพานคอนกรีตนะ ซึ่งเป็นโครงสร้างซึ่งเป็น บอกตรงว่าเป็นความสามารถและความยอดเยี่ยมในการควบคุมงานของ บิดาแห่งการรถไฟเราคือสมเด็จกรมพระกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งท่านมาควบคุมการก่อสร้างด้วยตนเอง สร้างเมื่อปี 2462 นะครับ เป็นโครงสร้างคอนกรีต ซึ่งที่จริงสะพานทางรถไฟจะเป็นสะพานเหล็ก แต่ช่วงนั้นอาจจะเกิดภาวะสงครามโลกหรืออะไรสักอย่างทำให้การผลิต member ชิ้นส่วนของเหล็กเนี่ย ผลิตยากเพราะต้องสั่งจากต่างประเทศนะครับ ก็เลยท่านก็เลยออกแบบ โดยใช้สะพานคอนกรีต ซึ่งใครก็มองว่าจะอยู่ไม่ทนแต่เชื่อไหมตอนนี้ถ้านับถอยหลังไปเนี่ยจะ100 ปีแล้วครับ สะพานนี้เรามีการ ตรวจสอบความมั่นคงโดยสถาบันของจุฬาผู้เชี่ยวชาญจากจุฬาลงกรณ์นะครับ มาดำเนินการตรวจสอบคุณภาพว่าสะพานนี้จะอายุยังใช้งานได้ต่อไปไหมนะครับ ก็มีการมา ใช้ระบบ การเสริมโครงสร้างของคอนกรีตพอเช็คคอนกรีตแล้วปรากฏว่าคอนกรีตยังมีอายุได้ใช้งานได้อีกนานนะครับคอนกรีตไม่มีการเสื่อมสภาพเลยนั่นคือความยอดเยี่ยม
เจอหยัง เสร็จแล้ว
เราอาจจะเข้าไม่ได้นะ
ของผู้ควบคุมงาน
In 300
ในอดีต
พี่รังสรรค์เนี่ยโอต้องขอบคุณ
meters, your destination is on the left.
พี่รังสรรค์มากๆเลยพี่รังสรรค์เป็นสุดยอดกูรูอย่างที่เกมว่าไว้จริงๆด้วย <laughs> ตอบได้ทุกอย่าง
ถ้าโอไม่ได้เดินทางมาสัมผัสด้วยตัวเอง ก็คงไม่มีทางรู้เลยว่า
ลงไหมฮะ
ท่ามกลางป่าเขาที่หนาทึบ ห่างไกลจากแสงสีเช่นนี้
เขาจะให้เข้าหรือเปล่าไม่รู้
ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยอมสละตน เพื่อสร้างความสุขให้กับคนส่วนรวมมาเนิ่นนานหลายยุคหลายสมัย คนกลุ่มนี้
โอ
ยังคง้สืบทอดเจตนารมณ์ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อคนไทยจวบจนปัจจุบัน ขอบคุณคนรถไฟทุกคนที่มอบสิ่งดีๆ เพื่อคนไทยตลอดมา